อันดิอันดิอันดิไม่ทันใจไม่ทันใจเอาเอา ไม่ต้องยกหรอกให้ยกเรายกให้เลยครับยกให้เลย ฝนริน เอาเบิดแล้วเอา เอา เอายังไงทีนี้จะไปไหน หมดแล้วอาหารเออเฮ้อไม่ได้กินดอก นั่นหิวจัดหิวจัด ทำร่วงแล้วก็เก็บกินครับเนี่ยต้องยกออก ทำไมยกไม่ไหวครับ แย่งกันกับแม่ ไม่พอใจ โตแล้วโตแล้วแข็งแรงแข็ง โชว์ความแข็งแรงโชว์ความอะไรมีกำลังละพละกำลัง เดินตามนะครับตอนนี้เดินตามเดิน ชนเดินนั่นเห็นไหมครับเห็นไหมครับนั่น หางพี่ไหมอ่า อ่า ไม่ทันใจไม่พอใจ นั่นนั่นเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนั่นจับเลยขา จับเลยขายกเอายกเอาทำยังไงยก ยก ยกไม่ไหวยกไม่ไหวเอากอดเลยปั้มเลยเอาเอา เลยชนะเอาเอา เอาเก่งเดี๋ยวเอออ่าจะแค่ก็ช่วยอ่าช่วย ไม่รู้ช่วยฝนรินหรือช่วย พี่แทนนั่นเนาะอืม อืม นั่น อ่า นั่นไปแล้ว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 นั่นเดินตามนั่นดิอันดิอันดิลอยเลยนะครับลอยเลยนะครับอืม ยังไม่เป็นยังไม่เป็นงานยังไม่ยังไม่เก่ง ใช้กำลังอยู่ครับตอนนี้ใช้กำลัง ยังไม่ได้ใช้เหลี่ยมยังไม่ได้ใช้วิชา ถ้ามีวิชามีเก่งแล้วจะจะรู้วิธีการ ตอนเย็นนี่ใจดีตอนเย็นได้กินตอนเช้านี่นั่นเห็นไหมครับเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะพี่แทนฮะ อย่ามาล้อเล่นนะอย่ามาล้อเล่นอย่ามาล้อเล่นนะอ่าเอา เอา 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 อย่ามาล้อเล่นนะอ่าเออไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ เวลาเล่นก็เล่นนะ นั่นดิเอาเอา เอานั่นเอานอนลงไปอ่านอนลงไป เออเอา เอาเออเอา อืม เอาซะเอาซะเอานั่น นั่นพาวิ่งเลย พาวิ่งเลย พาวิ่งเลยเอา
อ่ะมองมา
ง่วงเหรอฮะเห็นไหมครับจะชนนะตอนนี้จะชนแล้วใจคอ นั่น ดันครับใช้แรง กำลังวังชาเยอะแล้ว มีเรี่ยวมีแรงแล้ว
กินเราเป็นที่เลย
ได้กินแล้วอิ่มแล้วมีกำลัง นั่นเล่นไปนั่น จะแค่ก็ห้ามครับอย่าไปทำแบบนั้นอย่าไปทำแบบนั้นฝนลิ้นอย่าไปทำ นั่นดิเอาตัวอ่าเออเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ ฮะ
ให้แล้วเนี่ย
เออ
ให้แล้วเนี่ย
ขาหลังไม่มีแล้วเอาเอาข้างหน้าในตอนนี้นั่น เอาละครับก็ไปกวดเอาคาดมันก็ ไปแล้วเล่นกับคนแล้วก็ไปแล้วทีนี้ออกไปแล้ว ดูว่าวิธีออกบ้าน ทางออกบ้านนั่น ไปแล้วออกก็ยังไงจ้านั่นไปแล้วจ้า จะพาไปชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ไปหาป้าจะไปหาพี่กระเตียเอานั่น อยู่กันได้แล้วนะกับกระเตียนะครับ ไปคุยกับเขา เป็นเพื่อน สบายใจตรงไหนก็ไปตรงนั้นครับยามเช้า ยามเย็น วิ่งครับบางครั้งไปไกลไปไกลไปต้นไม้นะไปต้นไม้นะ แม่เห็นไปไกลๆแม่ก็เรียกร้องวิ่งกลับมา เป็นบรรยากาศทั่วๆไปของฝนรินแต่ บางครั้งก็ถ่ายไม่ทันนะบรรยากาศ หางชี้หูตั้งนะครับ บางครั้งวิ่งร้องทั้งแม่ทั้งลูก แม่ลูกร้องป้ามาลีก็ร้อง ทักทายกันไปนั่นนั่นเห็นไหมครับ เอาละครับก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบายครับ